สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมรถขุดน้องใหม่ ที่ว่าเดินทางมาจากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับ SDLG E หกสองศูนย์ห้า F เป็นรถขุดขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งนะครับ โอ้แต่ว่าบุ้งกีนี่บักเอฟเลย หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับสำหรับ bucket ของเขานะครับ ใช้เครื่องหกสูบมาเป็นเครื่องเครื่องดอยนะครับเครื่องดอยดอยนะครับหกสูบดอยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าพลังม้าครับ เครื่องยนต์รหัสเขานั้น บี หกหนึ่งเจ็ด ที สาม อาร์ ครับดอยดอยนี่น่าจะเยอรมันแบรนด์เยอรมันนะแต่ว่าชอบปุงกีครับ ช่วงล่างไบเทคแปดสิบครับ roller เจ็ดตัวกาดข้างละตัว carrier สอง นี่เป็น unit ปั๊มนะครับ น่าจะมีจอยสติ๊กด้วยนะ หลอดไฟ แอล อี ดี ดูแลโดยอิตันไทยครับนะสำหรับ SDLG โอ้ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสี่แฉกเลย ดูใกล้ๆก็ใหญ่ดีพี่น้องแรงขุดหรือว่าแรงเจาะนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลนิวตันโอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะก็ระดับถ้าคือถ้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนี่จะเป็น Cat นะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนิวตันนี่เป็น ดี ทู พวกนี้ครับถ้า SDLG ถ้า เค สาม วี นี่จะจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนิวตันนะครับที่ใช้ เค สาม เค เจ็ด เค ห้า นี่ครับนะจะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะนี่ก็เล่าสู่กันฟังครับนะ SDLG <laughs> ชื่อนี้คุณอาจจะไม่รู้จักในงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับโอ้ดินดินแข็งครับดินแข็งอยู่ดินแข็งเป็นเลนครับนะเลนระดับหนึ่งแต่ถ้าเจาะเป็นเม็ดนี่แข็งเลยโอ้สวิงนี่สิบสองรอบจุดหนึ่งต่อนาทีถือว่าไม่ธรรมดาครับระบบไฟ safety มีหมดครับพี่น้อง หนึ่งจุดหนึ่ง คิวสำหรับ bucket ถือว่าปุ้งกีใหญ่ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็มีพี่น้องใช้เครื่องไดเหมือนกันนะสี่สูบกับหกสูบนี่เป็นหกสูบ SDLG E หกสองศูนย์ห้า F จัดให้ครับ นี่แกะกล่องมาเอ้น่าจะ น่าจะเดือนครับนะ เดือนสองเดือนนี่แหละครับ การขุดลอกอ่าง ดูลักษณะ สีนี่เหลืองครับเหลืองตัดด้วยเทา ตัดด้วยเทา แม่ ดูความฟาดของเขาครับ ส่วนค่าตัวก็ ก็ต้องสอบถามดูนะพี่น้องนะครับน่าจะ อ่าสามล้าน นิดๆนะ หรือว่าสามล้านกลางๆถ้ารวมทั้งเพราะส่วนใหญ่ก็จะดาวกันเนาะดาวกัน ส่วนการ พี เอ็ม การดูแลหลังการขายก็ พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมงรับประกันห้าปีครับนะ หรือว่าจะ ส่ง สี่ปีหกปีก็ได้ครับนะแล้วแต่ เดี๋ยวดูหลอดไฟทั้งหมดนี่กี่ดวงครับข้างหน้าเนี่ยใช้หลอด แอล อี ดี ข้างหลังนี่ส่องไป ข้างหลังนี่สองนะครับ สองดวงข้างหน้านี่หนึ่ง สองสาม ข้างหน้ามีแค่สามหนึ่งสองสามเดี๋ยวดูก่อนนับใหม่ ร้อยห้าสิบเก้าพลังมาก็พอๆกันนะอืม แรงรถขุดอยู่ประมาณร้อยห้าแปดร้อยห้าเก้า ร้อยหกสิบแปดโอ้ร้อยหกสิบแปดนี่ก็สูงสุด หรือร้อยเจ็ดสิบสองนะ ก็ ถือว่าการทำงาน smooth ดีครับเสถียรดี เดี๋ยวตามดูเรื่อยๆครับสำหรับค่าย SDLG ไม่ค่อยเจอน้องไม่ค่อยเจอ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สำหรับ SDLG E หกสองศูนย์ห้า F รถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ ถือว่าลูกผสมเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูแลโดยอิตันไทยครับ หรือจะเป็นวันโวนะวันโวก็ได้ครับนะ วันโวก็อิตันไทยดูแลเหมือนกัน เสียงครางครับนะเสียงครางก็มีนิดๆสำหรับ เค สาม วี ก็ ท่านใดมีงานใหญ่ๆก็จัดไป ถึงแม้จะเป็นรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ก็จริงแต่ว่าเราก็ใช้งาน คิดว่า ห้าปีนี้อาจจะคุ้มนะพี่น้อง เพราะว่าค่าตัวไม่แรง หนึ่งสองสามสี่ครับ สี่หลอดด้วยกันพี่น้องแล้วก็ข้างหลังอีก สองเป็นหก เวลาหมดหมดเวลาครับ ขอตัวก่อนน้องร้อนมาก พักเที่ยงก่อน แล้วกินข้าวกินปลาก็ว่ากันใหม่ครับ ฝนตกบ่อยช่วงนี้ แถวภาคอีสาน บุ้งกีห้าฟันนี่หนาปึ๊ก แนวเชื่อมนี่แนวขวางก็ถือว่าดีนะ กันบุ้งกีแตกร้าวได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ